พี่น้องอากาศมันร้อนเราก็ต้องทำเครื่องดื่ม ยายตาจะชงโอเลี้ยงนี่ชาเอ้ยกากาแฟ กาเลยนะกางูเออ ใช้กางูต้มน้ำ ใช้กางูครึ่งหนึ่ง ใส่ไป แล้วเดี๋ยวเราใช้กามังกร ยายตาจะใส่สองอย่าง เพราะว่าถ้าใส่อย่างเดียวแล้วมันจะเปรี้ยวนะ แล้วแต่นะ แต่ยายตาจะทำอย่างนี้มาตลอดเมื่อก่อนที่ทำ เกล็ดหิมะขายก็จะทำแบบเนี้ย เราก็กะเอาอะใส่สองอย่างให้พอๆกันอะ แล้วเราก็แช่ไว้ แช่ไว้ในน้ำร้อนเนี่ย เพราะเราไม่ได้ชง ที่เขาเป็นทีละแก้วใช่ไหมเราจะชงเยอะแล้วเราก็ใส่ขวดใส่ตู้เย็นจะกินก็เอามาเทใส่น้ำแข็ง ก็แช่ไว้สักพัก ยิ่งนานยิ่งดีอ่ะมันก็จะยิ่งออก ใครชอบขมมากขมน้อยนะแล้วแต่เลย แต่ยายตาชอบขมขม บ้านยายตาจะมีที่ชงชาชง ชาน้องขวัญจะชอบกินชา ฉันก็จะชงโอเลี้ยง อะไรจริงเป็นกาแฟเย็นเราก็ใส่นมสด ลงไป แต่เดี๋ยวยายตาจะกินแบบ สมัยก่อนคือใส่น้ำเขียว แล้วก็ใส่เนี่ยหางโอเลี้ยงอย่างเงี้ย มันจะขมๆหวานๆอร่อยมากตอนเด็กๆ สมัยก่อนถุงละบาทหรือ50 สตางค์อ่ะรุ่นตอนยายตาเด็กๆป.1อ่ะ ตาจะซื้อให้กินที่หน้าโรงหน้าวัด หน้าวัดที่บ้านนอกอะเนาะที่ป่าโมกวัดพินิจ วัดพินิจธรรมสาร จะมีขายอยู่หน้ากระไดศาลาเลยเมื่อก่อนเนี่ยตอนยายตาเด็กๆ ถ้าเป็นโอวัลตินหรือ กาแฟเขาก็จะใส่กระป๋องนมเนาะกระป๋องนมเก่าๆกระป๋องนมข้นอะ แล้วก็ <coughs> โอ้ย <coughs> เอาเชือกร้อย สมัยก่อนนะเก็บกระป๋องนมมาแลกได้นะกี่ใบก็ไม่รู้แหละจำไม่ได้แล้ว มันนานมาก นี่เดี๋ยวยายตาจะให้ดูนี่ ก็จะดำเนี่ย ขนาดเนี้ยหม้อเบอร์น่าจะเบอร์28มั้งแล้วก็ยายตาก็มองไม่เห็น เนี่ยใส่น้ำตาลประมาณโลนึงอะน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายที่ไม่ฟอกสีอะ แล้ว โลนึงแล้วแต่คนชอบหวานชอบไม่หวานนะหวานมากหวานน้อยแต่ยายตาจะใส่ประมาณ โลนึงอะถุงนึงอะ ถุงละโลอะ เนี่ยน้ำตาลแบบเนี้ย น้ำตาลไม่ฟอกสี เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ใส่ถุงหนึ่ง เดี๋ยวมารอชิมโอเลี้ยงด้วยกันนะคะ ไม่ได้ทำกับข้าวตั้งหลายวันเลยมัวแต่ไปเที่ยวข้างนอก ไปธุระโอ้ยสารพัดไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ติดแดงหึ่มเลย ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากดูโฆษณาให้ยายตาด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ